สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบกับแม่ปอยพาเพลินนะจ้า มื้อนี้แม่ปอยได้เห็ดปวกไก่น้อยมาจ้า เห็ดปวกไก่น้อยดอกน้อยๆนะจ้า มื้อนี้แม่ปอยสิแกงจ้า ตอนนี้แม่ปอยใส่เกลือลงไปแล้วนะจ้า ตำบักพริกแห้งใส่ลงไป ตะไคร้ทุบจ้า ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง เห็ดปวกไก่น้อยมีให้กินปีละเทื่อเด้อจ้า ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็น้ำปลาร้า จ้ะ หยอดน้ำปลาร้าลงไปนิดนึง แม่ปอยจะบ่ทันได้ใส่น้ำเลยจ้ะ เพราะว่าน้ำอยู่กับเห็ดนี่หลายแล้ว ตอนนี้ตั้งไฟเลยจ้ะ แม่ปอยใส่ไฟกลางเลยจ้ะ ปิดฝาหม้อจ้า เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนนะจ๊ะ ค่อยกลับมาพ้อกันใหม่ ตอนนี้หม้อก็เดือดแล้วนะจ้า คนทุกอย่างเลยล่ะ เดี๋ยวที่แม่ปอยบอกว่าบ่เพิ่มน้ำ เพราะว่าน้ำออกจากเห็ดปวกก็หลายแล้วนะจ้า ใส่ผักลงไปเลยจ้า มีผักอีตู่ ใบบักขามอ่อนจ้า แล้วก็ซิมเบิ่งรสชาติเด้อจ้า ว่าพอดีไป ปิดฝาหม้อต้มจนกว่าใบผักอีตู่กับใบบักขามจะสุก สุกแล้วนะจ้า แกงเห็ดปวกไก่น้อย ไปตักเสิร์ฟเลยจ้า ปิดไฟก่อน เสร็จเรียบร้อยจ้า แกงเห็ดปวกไก่น้อยของแม่ปอยเนาะจ้า จ้า มาเด้อจ้า มากินแกงเห็ดปวกนำกัน มื้อนี้แม่ปอยก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ้า ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมเด้อจ้า เพื่อที่จะบ่ได้พลาดรับชมคลิปต่อไปของแม่ปอย มื้อนี้แม่ปอยขอตัวลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ